สถานการณ์เนี่ยนะครับค่อนข้างตึงเครียดนะครับมีพูดง่ายๆมีม็อบทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยนะครับพยายามที่จะแสดงออกนะครับในหลากหลายรูปแบบนะครับมีการปาข้าวของอะไรต่างๆนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็เจอกับทางท่านผู้การทางฝ่ายทหารนะครับเท่าที่คุยกันเนี่ยเบื้องเบื้องต้นเนี่ยสถานการณ์อยู่ในการควบคุมนะครับแล้วก็ไม่ได้น่ากังวลอย่างที่เราอาจจะเห็นจากภาพข่าวนะครับพูดง่ายๆก็คือว่าทางฝ่ายเราเนี่ยนะครับฝ่ายไทยของเราเนี่ยสามารถที่จะควบคุมพื้นที่ได้แล้วก็อาจจะยังมียังมีประเด็นอยู่นะครับว่าการลุกล้ำโดยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าหลังคาเรือนเนี่ยนะครับที่มีการลุกล้ำเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวคงจะต้องไปดูกันต่อไปว่าจะมีแนวทางในการที่จะจัดการอย่างไรนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยทางฝ่ายทหารนะครับแล้วก็หน่วยงานต่างๆในพื้นที่เนี่ยนะครับก็พร้อมที่จะรักษากฎหมายนะครับแล้วก็ยืนยันนะครับว่าผืนดินตรงนี้นะครับที่อยู่ด้านหลังเราเนี่ยเป็นผืนดินของไทยของทางฝั่งไทยนะครับซึ่งการมาของกรรมาธิการครั้งนี้เนี่ยนะครับเราเองเนี่ยก็มาด้วยสองวัตถุประสงค์นะครับนอกจากจะมาดูสถานการณ์เนี่ยอีกวัตถุประสงค์หนึ่งก็คือในเรื่องของพื้นที่พื้นที่ทำกินนะครับของชาวบ้านคนไทยเช่นเดียวกันนะครับคือแน่นอนว่าหน้าที่ของเราเนี่ยในฐานะที่เป็นหน่วยงานของฝ่ายไทยเนี่ยนะครับเราก็ต้องพยายามที่จะดูแลนะครับความเป็นอยู่ของชาวบ้านของคนไทยเนี่ยให้ดีที่สุดนะครับในส่วนของบ้านหนองจานเนี่ยผมได้รับข้อมูลจากท่านผู้การเนี่ยก็ยืนยันว่าชาวบ้านสามารถที่จะเข้าถึงพื้นที่ทำกินได้นะครับอาจจะมีพื้นที่ต่อเนื่องนะครับเขาเรียกว่า
ที่บ้านอ่างศิลา
บ้านบ้านอ่างศิลานะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดูในรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเช่นการตรวจสอบในเรื่องของเอกสารสิทธิ์นะครับถ้ามีประเด็นเรื่องเอกสารสิทธิ์จะมีความช่วยเหลือยังไงเนี่ยอันนี้เดี๋ยวไปว่ากันอีกครั้งหนึ่งซึ่งมันจะมีกฎหมายนะครับกฎเกณฑ์กติกาหลายๆอย่างที่เราต้องดูในรายละเอียดนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยบ้านหนองจานเนี่ยนะครับไม่ได้น่าเป็นกังวลนะครับส่วนเครื่องไม้เครื่องมือนะครับที่ผมคิดว่ามีความจำเป็นเร่งด่วนสำคัญนะครับในหลังจากนี้ก็คือเรื่องของโดรนแล้วก็แอนตี้โดรนนะครับผมคิดว่าวันนี้เราต้องยอมรับว่าในในเรื่องของการที่มันอาจจะมีความตึงเครียดการปะทะกันในทางชายแดนเนี่ยตอนนี้โดรนเนี่ยมันจะเข้ามามีบทบาทอย่างสำคัญแอนตี้โดรนเนี่ยจึงมีความจำเป็นอย่างมากนะครับซึ่งทางผมเองเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ประชุมถอดบทเรียนนะครับก็เราก็ได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์อย่างมากนะครับแล้วก็มีการร้องขอนะครับในเรื่องของโดยเฉพาะเครื่องมืออย่างโดรนและก็แอนตี้โดรนเนี่ยเข้ามาเป็นอย่างมากเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวคงจะต้องมีการประสานงานนะครับกับทางรัฐบาลต่อไปว่าจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนอย่างไรนะครับอย่างโดรนนะครับเราเองก็คงต้องดูก็คงต้องหาพวก military grade นะครับเป็นหลักเข้ามานะครับเพื่อที่จะมาสนับสนุนผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ต่อไปนะครับแต่เบื้องต้นเมื่อกี้ตอนที่เราไป ตามเรียกว่าเขตที่ทางฝ่ายทหารวางลวดหนามแล้วก็ยางรถยนต์เนี่ยก็ก็ได้รับความสนใจจากชาวบ้านชาวกัมพูชาอยู่พอสมควรนะครับเข้าใจว่ามันก็ทางฝั่งเขาก็คงจะมีความตึงเครียดอยู่เหมือนกันนะครับ